มีไว้กันยางกับไฟโซล่าไลท์แบบอเนกประสงค์ที่ชาร์จได้ทั้งไฟบ้านและพลังงานแสงอาทิตย์และสินค้ายังมีหลายขนาดวัตต์ให้เลือกใช้งาน ตัวที่ผมได้มานี้ขนาด 1,000 วัตต์ตัวไซส์ใหญ่โตๆแบบนี้เลย ภายในกล่องก็จะมีอุปกรณ์การติดตั้งมาให้แบบครบชุดและถูกออกแบบมาเพื่อให้ใช้งานได้กับทุกสถานการณ์ ในตัวโคมไฟจะเป็นเม็ดหลอด LED ทั้งหมด ตัวโคมไฟสปอตไลท์ป้องกันน้ำเข้าได้ และประกอบเองได้ง่าย ๆ ด้วยมือเปล่า เป็นรุ่นอัปเกรดใหม่ที่แบตเก็บประจุไฟได้เยอะมากๆ ชาร์จแบตเต็มๆให้ความสว่างได้นานถึง 24 ชั่วโมงกันเลยทีเดียว ผมใช้แล้วถูกใจมากๆเลยครับ และสินค้ายังมีรับประกันให้ด้วย ตัวโคมไฟมีขาตั้งและที่หิ้วให้พร้อม สะดวกต่อการติดตั้งและเคลื่อนย้าย ไฟจะกระพริบแบบนี้เมื่อมีการชาร์จแบตไม่ว่าจากแสงอาทิตย์หรือว่าชาร์จไฟบ้าน เมื่อชาร์จแบตเต็มไฟก็จะไม่กระพริบ และมีช่อง USB สามารถชาร์จโคมไฟชาร์จโทรศัพท์ไว้ยามฉุกเฉิน ตัวไฟสามารถปรับความสว่างได้ 3 ระดับ เดินเรือเข้าป่าก็ชาร์จไฟจากแสงอาทิตย์ได้ หรือจะเก็บไว้ใช้ตอนไฟดับก็เหมาะมากเลยครับ และยังมีโหมดไฟฉายและไฟฉุกเฉินไว้ใช้ยามจำเป็นด้วย เอาเป็นว่าใครที่อยากได้แบบผมไว้ใช้งานสักตัวพิกัดที่ตะกร้าเหลืองมุมล่างซ้ายเลยครับ สินค้ามีให้เลือกใช้งานเยอะมากๆเลย